สนามเหย้านะคะสำหรับปี 2011 นะคะที่เราจะใช้กันนะคะ ก่อนที่สนามของเชียงรายยูไนเต็ดเองเนี่ยนะคะจะสร้างเสร็จก็คือสนามมอแม่ฟ้าหลวงนี่เองค่ะ อันนี้ก็ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็เป็นอัฒจันทร์นะคะ ฝั่งมีหลังคานะคะ ซึ่งเดี๋ยวจือนะคะจะพาเขาไปดูนะคะว่ามี part ไหนที่เราจะให้แฟนๆนั่งกันตรงไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินมาถึงตรง stand ที่เป็นฝั่งที่มีหลังคานี่แล้วนะคะ จะเห็นนะคะตรงที่นั่งที่มีเก้าอี้ติดอยู่นะคะ สีเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นโซนของVIP นะคะ ซึ่งราคาตั๋วนะคะก็จะ 180 บาทค่ะ ก็จะมีข้าวแล้วก็มีขนมแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ ให้รับประทานถึงที่นั่งเลยนะคะ แล้วก็จะเป็น position ที่เห็นฟุตบอลนะคะ ได้ชัดเจนที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูด้วยนะคะว่ามุมมองของที่นั่ง VIP เป็นยังไงนะคะ แล้วก็เห็นบนห้องกระจกนี้นะคะ เราก็จะเป็น lounge ของPlatinum Club นะคะ ซึ่งเรามีเป็นพิเศษเลยปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ก็จะมีโรงแรม Le Méridien นะคะ มาจัดอาหารนะคะ อยู่ใน lounge นี้ให้นะคะ สำหรับคนที่ถือ Platinum Club นะคะ ก็จะสามารถทานอาหารได้นะคะ ชมจากในห้องได้นะคะ ติดแอร์นะคะ หรือว่าอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศข้างนอกนะคะ ก็เพียงแค่เดินออกมานะคะ นั่งตรงข้างนอกนี้นะคะ ก็สามารถสัมผัสบรรยากาศและเสียงเชียร์ได้นะคะ สุดยอดมากค่ะ สำหรับบล็อกถัดๆไปนะคะ ข้างๆอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นที่นั่งสำหรับ ธรรมดานะคะ ปีนี้ก็จะขึ้นราคาจากเดิมเพียงแค่ 20 บาทนะคะ เป็น 80 บาทเท่านั้นค่ะ ก็คาดว่าสนามนี้นะคะ ก็จะจุคนนะคะ ได้เยอะนะคะ พอๆกับสนามเดิมที่เราใช้อยู่นะคะ ก็จะมีทั้งสองฝั่งนะคะ ห้องเล็กๆนะคะที่อยู่ตรงนู้นนี่ค่ะ ก็จะเป็นห้องสำหรับเพรสนะคะ หรือว่าสื่อมวลชนนะคะ ที่จะมีที่นั่งข้างในแล้วก็จะมีปลั๊กนะคะสำหรับการทำข่าวหรือว่าข้างบนก็จะเป็นที่ตั้งสำหรับถ่ายนะคะ ภาพต่างๆ หรือว่าถ้าใครคิดว่าอยากได้มุมมองที่สูงขึ้น ก็อาจจะมาตั้งอยู่บนหลังคาตรงนี้เลยก็ได้นะคะ ค่ะนี่นะคะสำหรับ Platinum Club นะคะ ก็จะมีที่จอดรถนะคะ จัดไว้นะคะให้กับทุกคนนะคะ พอจอดปุ๊บก็เข้ามาถึงในสนามเลยได้นะคะ สมมติว่าจะเป็นถือบัตร Platinum Club นะคะ พอจอดเสร็จอ่ะเข้ามาเลย ก็จะมีช่องทางนะคะสำหรับPlatinum กับ Gold Club โดยเฉพาะนะคะ ก็จะไม่ปะปนกับใครเลยนะคะ ก็จะขึ้นไปถึงห้องที่ชมฟุตบอลได้ทันทีเลยค่ะ นี่ก็เป็นช่องทางพิเศษนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นทางเข้านะคะของ Platinum Club ซึ่งเดี๋ยวเราจะตกแต่งข้างในค่ะ เรามาดูนะคะว่ามุมมองข้างนอกเป็นยังไง เห็นไหมคะว่าตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สามารถชมฟุตบอลได้อย่างมีอรรถรสมากที่สุดเลยนะคะมุมมองเนี่ยเห็นกว้างทั้งสนามเลยนะคะ แล้วก็ถ้าอย่างที่บอกว่าอยากมาออกมาชมข้างนอกก็คือมานั่งนะคะ อยู่บริเวณนี้นะคะ หรือว่าถ้าอยากจะนั่งอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็ enjoy กับอาหารนะคะที่ทางเลอเมเรียนจัดให้นะคะ ก็จะเป็นห้องข้างในนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เห็นใช่ไหมคะ ขึ้นบันไดมาเหนื่อยค่ะ ที่เรากำลังเห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็นอัฒจันทร์อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เรา จะจัดไว้นะคะสำหรับแฟนๆนะคะที่ จะมาชมกันอย่างคับคั่งนะคะ แล้วก็จะเห็นบริเวณที่เป็นสนามหญ้าเราก็อาจจะเอาอัฒจันทร์เสริมมาวางเพิ่มเพื่อที่ จะเพิ่มความจุนะคะของคนดูนะคะ แล้วก็ ในขณะเดียวกันฝั่งนู้นเนี่ยถ้ามีทีมเยือนมาก็จะเป็นอัฒจันทร์สำหรับทีมเยือนด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังปรับปรุงพื้นสนามหญ้านะคะ ที่จะใช้ในการสู้ศึกไทยพรีเมียร์ลีกในปี 2011 นะคะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการ top dress นะคะ หรือว่าการเอาทรายนะคะมา โปรยค่ะที่หญ้านะคะทำให้หญ้าขึ้นแล้วก็พื้นก็จะสม่ำเสมอกันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเพิ่งเริ่มทำงานเป็นวันแรกนะคะ ก็คาดว่า จะสามารถนะคะทำเสร็จได้ทันนะคะ ก่อนเปิดฤดูกาลแน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็ทำกันอย่างขมีขมันนะคะ
ขอบนี่มันต้องก็ได้ อ๋อ ประหยัดเวลานะ
ค่ะ ตอนนี้เขาก็กำลังทำการ top dress อยู่นะคะ ซึ่ง จะนำทรายนะคะ เกลี่ยไปทั่วๆสนามฟุตบอลเลยนะคะ ตอนนี้ก็ทำไปได้พอสมควรแล้ว แต่ว่าก็ยังต้องใช้เวลาอีกหลายวันนะคะ ถ้าเกิดแฟนๆ คนไหนสนใจอยากจะมาช่วยนะคะ ก็สามารถมาช่วยได้นะคะ เป็นงานง่ายๆ แค่เกลี่ยทรายไปมาแค่นี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการช่วยสโมสรอีกทางนึงค่ะ